แล้ววันนั้นก็คือพูดแล้วเสียงเพี้ยนหิมะตกหนักแล้วมันกลายเป็นแบบหิโมะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแหละโอ้โหไวรัลเลย ครับชื่อแบงค์พบเอกพรพงษ์เมตตาครับเป็นผู้ประกาศข่าวช่อง MONO29 ครับ น่าจะจากช่องโมโนเนี่ยแหละครับคือตอนแรกเนี่ยเริ่มจากสมัยเรียนก่อนมีความสนใจเรื่องการเป็นผู้ประกาศข่าวอยู่แล้วเพราะว่ารู้จักรุ่นพี่ที่เขาทำเกี่ยวกับเรดิโออะไรเงี้ยครับอ่านข่าวผ่านเรดิโอแต่ตอนแรกเป็นในรูปแบบของภาษาอังกฤษแล้วเราก็เลยพยายามหาช่องทางหาฝึกงานมาตั้งแต่ตอนที่ยังเรียนอยู่ครับแล้วเราพอเราทำแล้วรู้สึกว่าชอบแล้วงานตอนนั้นเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเป็นข่าวภาษาอังกฤษครับเราก็เลยพยายามจะหาโอกาสตรงนี้มาเรื่อยๆนะครับแล้วพอเรียนจบมาก็มีโอกาสได้มา casting ที่นี่ก็เลยลองมา demo ดู demo หลายครั้งมากเลยครับเกือบเป็น10รอบได้มั้งแล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือผู้ใหญ่ที่นี่ให้โอกาสครับก็เลยได้เริ่มรายการ Welcome World เป็นรายการข่าวต่างประเทศซึ่งก็ได้ใช้ความสามารถของเราเต็มที่นะครับกระแสตอบรับดีพอสมควรนะครับเพราะว่าก็จะมีกลุ่มคนดูเฉพาะที่เขาชอบดูข่าวต่างประเทศเน้นๆไปเลยแบบนี้เหมือนกัน คืออย่างแรกต้องขอบคุณผู้ใหญ่ช่อง MONO29 ทุกๆท่านฮะที่ให้โอกาสเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีโอกาสไม่มีชั่วโมงบินมันก็ไม่มีโอกาสที่เราจะได้พัฒนาตัวเองที่เราจะได้เติบโตต่อไปอย่างที่2ต้องขอบคุณทีมงานขอบคุณคนที่สนับสนุนทางครอบครัวภรรยาเองด้วยที่คอยให้กำลังใจตลอดนะครับแล้วอย่างที่3ต้องขอบคุณความขยันของตัวเองการทำงานข่าวมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยมากเพราะว่าเราต้องตามข่าวตลอดเวลาอย่างที่เห็นว่าแบบเวลาว่างๆหรืออะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้ว่างจริงๆก็ต้องตามข่าวต้องอัปเดตตลอดเวลานะที่ผมพยายามจะทำเนี่ยคือการเป็น news presenter ก็คือการที่เราจะนำเสนอเรื่องราวเรื่องหนึ่งให้คนดูเหมือนกับว่าเราเล่าให้คุณฟังอ่ะให้เข้าใจง่ายอะไรที่มันยากอะไรที่มันดูแบบโอ้โหศัพท์กฎหมายศัพท์นโยบายศัพท์อะไรเงี้ยแล้วเราอยากจะทำให้คนฟังอ่ะ เข้าใจข่าวได้ง่ายสมมติถ้าเราย้อนกลับไปเป็นเด็กแล้วเรามาฟังข่าวที่เราเล่าตอนนี้ เราจะเข้าใจไหมเราจะรู้เรื่องไหมว่าสิ่งที่เรากำลังพยายามนำเสนอพยายามเล่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นเวลาการอ่านข่าวของผมผมจะพยายามอธิบายให้มันง่าย จะพยายามทำอย่างนั้นครับ ไม่เคยเลยครับไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าวันหนึ่งจะได้เป็นผู้ประกาศข่าวจะได้มาทำงานหน้าจอเพราะว่าด้วยลักษณะของระบบทีวีเมื่อก่อนถ้าจะจำกันได้เป็นทีวีอนาล็อกเพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทีวีน้อยมากแล้วการแข่งขันสูงมากนะครับแล้วแต่ละคนที่จะเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้เนี่ยเขาก็พูดกันนะว่าต้องมีเส้นมีสายนะต้องเก่งด้วยนะต้องอะไรด้วยนะซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่เราอยาก จะทำงานตรงนี้นะแต่มันไม่มีโอกาสไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงพอปัจจัยหลายๆอย่างมันลงตัวทำให้เราได้มีโอกาสมาอยู่ที่หน้าจอพอมีชั่วโมงบินเราค่อยๆเก็บสะสมชั่วโมงบินไปเรื่อยๆค่อยๆฝึกฝนแล้วค่อยๆพยายามครับมันก็ทำให้เราพัฒนาขึ้นมาได้ครับ ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่เลยครับ <laughs> โอ้ยตอนวันแรกนี่คือมือสั่นครับยอมรับเลยว่ามือสั่นเห็นพี่ๆหลายๆคนที่ทำงานหน้าจอเขาก็จะมาเล่าประสบการณ์บอกว่าวันแรกเนี่ยมันจะตื่นเต้นทุกอย่างมันจะนั่นแล้วมันเป็นจริงๆก็คือเราจะตื่นเต้นเราจะลนไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าดีที่เราเตรียมตัวเตรียมใจมาบ้างแล้วก็มีคำแนะนำของรุ่นพี่หลายๆคนที่แนะนำมาบ้างก็เลยเอามาประยุกต์ใช้เทคนิคเล็กๆน้อยๆบางทีที่คนอาจจะนึกไม่ถึงอะไรแบบนี้ครับ ตัวตึงเลยเหรอต้องเต้นไหม <laughs> อาจจะไม่ใช่ตัวตึงแบบนั้นนะครับแต่ว่ามองว่าเราเป็นฟันเฟืองหนึ่งแล้วกันเราเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่ทำให้ข่าวมันเดินต่อไปได้เพราะว่าการทำข่าวมันไม่ใช่เฉพาะคนแค่หน้าจอผมคนเดียวจะมาทำรายการข่าวทำไม่ได้เปรียบเทียบเหมือนกับเรือก็ได้เรือเนี่ยมันต้องมีหลายๆส่วนหลายๆคนที่คอยทำให้เรือมันไปได้ถูกไหมครับมันไม่ใช่แค่ว่าโอ้กัปตันคนเดียวแล้วโอ้โหล่องเรือไปได้เลยไม่มีทางแล้วไม่ได้บอกว่าผมเป็นกัปตันด้วยนะไม่ใช่นะการที่คนเป็นหน้าจอก็แค่หน้าจอคนที่อยู่หลังบ้านเนี่ย support สำคัญมากครับคนหน้าจอเกิดไม่มีสคริปต์ไม่มี back ที่ดีไม่มีโปรดิวเซอร์ที่ดีไม่มีบก.ที่ดีโอ้โหเละฮะเละเอาเลยมองว่าไม่ใช่ตัวตึงหรอกผมก็แค่เป็นฟันเฟืองหนึ่ง ครับ น่าแปลกใจตรงที่ว่าผมไม่เคยเบื่อเลยนะกับการทำงานข่าวจริงๆการทำงานอ่ะถ้าเกิดเราตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากไปทำงานเลยอ่ะอันนั้นมันคงเป็นงานที่ไม่ใช่สำหรับเราครับแต่ถ้าเกิดเราตื่นขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าหุยอยากลุยอยากทำงานอยากวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจผมว่างานนี้มันคืองานที่ใช่แล้วสำหรับงานข่าวมันเป็นความรู้สึกนั้นสำหรับผมตลอดมาเลยแต่ว่านานๆทีก็ต้อง pause บ้างก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ที่เราต้องแบ่ง balance ให้ดี work life balance ดีที่สุดนะอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าผมสนุกกับงาน ครับก็มีเข้ามามีแบบพิมพ์ DM เข้ามาส่วนใหญ่จะพิมพ์ให้กำลังใจว่าแบบแบบชอบข่าวชอบการเล่าข่าวที่แบบง่ายฟังสนุกอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะคอยฟัง feedback ตรงนี้เสมอนะครับว่าคนดูเขาชอบแบบไหนนะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่บอกไปคนเขาจะชอบแบบกระชับเข้าใจให้มันเคลียร์ไม่เอาเยินเยอะไม่เอาน้ำเยอะๆซึ่งเรารู้สึกว่าโอ้แสดงว่า มาถูกทางข่าวมันต้องเนื้อเนื้อเน้นๆไม่อยากเสียเวลาเยอะในการฟังน้ำอาจจะเป็นแบบแค่ไม่กี่วินาทีนะที่คนดูคุณผู้ชมพิมพ์แล้วก็ส่งเข้ามาแต่ว่าพอเราได้รับสารตรงนั้นอะเราใจมันฟูนะสำหรับคนทำงานที่เราทำงานเหนื่อยบางทีแบบโอ้โหเหนื่อยจังเลยวันนี้อะไรเงี้ยแต่พออ่านปุ๊บแบบเฮ้ยใจฟูมากเลยอะแสดงว่าเขาเห็นคุณค่าของงานที่เราทำเขาเห็นสิ่งที่เราทำแล้วมันเป็นประโยชน์กับเขาครับ เวลาที่ทำงานแล้วเหนื่อยทุกคนต้องมีกำลังใจทุกคนต้องมี support ทางใจถูกไหมครับน้องกล้วยไม้เขาจะคอยให้กำลังใจตลอดว่าแล้วลองพักก่อนไหมลองสูดหายใจลึกๆวันนี้อาจจะเป็นวันที่ไม่ดีอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเป็น week ที่ไม่ดีนี่ไม่ใช่แปลว่าเป็นเดือนที่ไม่ดีไม่ได้แปลว่าเป็นชีวิตที่ไม่ดีถูกไหมอะไรที่ผิดพลาดแล้วเราก็ปล่อยไปแล้วเราลอง reset ใหม่ดีกว่าน้องกล้วยไม้เขาเป็นนักจิตวิทยาด้วยแล้วก็เป็นนักจิตวิทยาเด็กครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะมีวิธีการพูดวิธีการมุมมองในการมองสิ่งต่างๆเนี่ยที่อาจจะมีอีกมุมนึงซึ่งมันจะทำให้เราอ่ะโอ้โหสบายใจขึ้นเยอะและทำให้มีแรงในการฮึดสู้ต่อไปครับ อะไรที่ยากที่สุดในการทำงานข่าวเหรอการนำเสนอเนี่ยแหละครับเพราะว่าการนำเสนอข่าวเราพยายามระมัดระวังให้มากที่สุดไม่ให้กระทบกับเหยื่อไม่ให้กระทบกับคนดูไม่ให้กระทบกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันไม่ใช่แค่ว่าอยู่หน้าจอแล้วอยากจะพูดอะไรก็พูดเพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงสิ่งที่เราจะพูดออกจากปากเสมอก่อนหน้านี้เนี่ยที่เป็นประเด็นไวรัลหิโมะหิมะหิโมะหิโมะหิโมะวันนั้นเนี่ยอ่านข่าวค่ำแล้วก็ ในหัวไม่ได้มีอะไรเลยนะหลายคนที่อาจจะคิดว่าในหัวคิดอะไรอยู่หรือเปล่าไม่ใช่เลยการอ่านข่าวการพูดนะครับพอเป็นคนอ่ะมันไม่ใช่ AI ไม่ใช่หุ่นยนต์การที่ลิ้นพันพูดไม่ชัดพูดแล้วเสียงเพี้ยนมันมีอยู่แล้วเป็นปกติแล้ววันนั้นก็คือพูดแล้วเสียงเพี้ยน เหมือนกับอ่านว่าหิมะตกหนักแล้วมันกลายเป็นแบบหิโมะเหมือนกับเพราะว่าญี่ปุ่นมันจะมีคำแบบโอโอโจโจเมืองนู้นเมืองนี้โออะโออะอะไรอย่างงี้เยอะใช่ไหมแล้วพอเราพูดผิดปุ๊บ ในใจตอนนั้นอ่ะในหัวไม่ได้มีอะไรเลยในหัวแค่รู้สึกว่าพูดเพี้ยนก็เลยแก้ใหม่ในฐานะที่เป็นผู้ประกาศข่าวเราก็ต้องทำให้รายการอะ smooth ให้มากที่สุดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแหละโอ้โหไวรัลเลยมีคนตัดเป็นคลิปคนหลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่านี่ดูตอนสดเหมือนกันขำกลิ้งเลยขำกันทั้งบ้านเลยก็กลายเป็นโอ้ตายแล้วมันมีเพิ่งรู้ทีหลังว่ามันมีความหมายแฝงด้วย จะกลายเป็นว่าแนวขำขันกันมากกว่าหลายคนเข้าใจว่ารายการสดแล้วมันมีโอกาสผิดพลาดกันได้เราก็พยายามทำให้รายการ smooth มากที่สุดเนี่ยครับ ในฐานะที่เราทำงานตรงนี้อย่างที่บอกว่าเราต้องแคร์ผลกระทบในสิ่งที่เรานำเสนอในสิ่งที่เรารายงานออกไปยกตัวอย่างเกิดมีคดีเด็ก ถูกล่วงละเมิดทางเพศถูกทำร้ายร่างกายแล้วเราไปนำเสนอเราไปขยี้ถึงความโหดร้ายคนที่ฟังไปก็มีแต่ความเครียดที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอันนี้ก็เลยเป็นแนวทางของผู้ใหญ่ช่องโมโนของผู้บริหารช่องโมโนด้วยที่เขาเล็งเห็นตรงนี้แล้วเขามองว่าการที่เราเป็นสื่อเราควรจะนำเสนอนะเรื่องราวที่จำเป็นที่ต้องนำเสนอเราควรนำเสนอแต่เราควรนำเสนอในมุมที่มันดีต่อสังคมเป็นเชิงบวกดีมีคุณค่าต่อคนดูมีคุณค่าต่อสังคมครับ ครับตอนนี้ก็เป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ทางช่อง MONO29 นะครับอ่านข่าว Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ส่วนตอนค่ำก็มีข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงยังไงมาเจอกันได้ทางหน้าจอ MONO29 รวมถึงช่องทางออนไลน์ของเราด้วยนะครับแล้วก็ฝาก TikTok กันด้วย Mr. พบเอกครับ